สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ก็ตามที่หลาย ๆสำนักข่าวในต่างประเทศนะครับ คาดการไว้ไม่ผิดเลยนะครับว่า Apple เนี่ยจะเปิดตัว iPhone ตัวประหยัดรุ่นต่อไปออกมานะครับ สืบทอดของตัว SE ที่ออกไปเมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วนะครับ ในปีนี้นะครับเราไม่ได้ชื่อใช้คำว่า SE แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย Apple เนี่ยเลือกใช้เป็น iPhone ที่ชื่อว่า iPhone 16e ครับผมก็ไม่รู้นะว่า E ในย่อมาจากอะไรเหมือนกันนะครับ Edition นะหรืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาว่ามันเป็น iPhone รุ่นประหยัดนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันนะครับว่ามันมีสเปคมาเป็นยังไงบ้าง มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าคุณจะซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งเนี่ย iPhone 16e เนี่ยจะเป็นคำตอบของคุณได้หรือไม่ มันเหมาะกับใครนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันในจุดๆนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่รีบมารีบไปพอสมควรนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับสำหรับ iPhone 16e ในรอบนี้นะครับ Apple เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบไม่จัดเต็มมากๆนะครับ เพราะว่าสเปคหลาย ๆ อย่างนะครับก็คือลอกมาจากเจ้าตัว iPhone 16 ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัว SoC ที่เป็นตัวรุ่นล่าสุดนะครับ อย่างตัว Apple A18 นะครับ ก็ อยู่ใน iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus ใช่ไหมครับ พอมันเป็นไอตัว A18 ปุ๊บเนี่ยมันเป็นรุ่นล่าสุดปุ๊บ นั่นแปลว่ามันจะรองรับตัว Apple Intelligence แบบเต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าณวันที่อัดอยู่ตอนนี้เนี่ยภาษาไทยไม่ได้อยู่ใน development plan ของ Apple ที่มีการประกาศออกมานะครับ หน้าจอนะครับมีขนาด 6.1 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina Display XDR นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอผมเดาว่าน่าจะเป็นหน้าจอตัวเดียวกับตัวที่อยู่ใน iPhone 16 ธรรมดานะครับ ก็คือมันมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ความละเอียดทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ก็เลยเดาว่ามันน่าจะเป็น panel โมเดลเดียวกัน ก็คือเวลาไปซ่อมมันอาจจะแบบสามารถใช้งานสลับกันไปมาได้เพราะมันแชร์ part กันอะไรเงี้ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะต้องรอดูตอนที่มันออกมาสักพักนึงแล้ว แล้วก็เริ่มมีคนเอาไปซ่อมอะไรเงี้ย อาจจะมีเรื่องนี้ออกมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเออสรุปแล้วมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็กล้องนะครับ อันนี้จะมีความแตกต่างนิดนึงนะครับ ตัว iPhone 16 เนี่ยธรรมดาเนี่ยครับ มันจะได้กล้อง 2 ตัวใช่ไหมก็คือตัว Ultra Wide แล้วก็กล้องตัว Wide Camera ปกติใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมันมาเป็นรุ่นประหยัดปุ๊บเนี่ย Apple ก็เลือกที่จะลดสเปคลงนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วใช้ชื่อว่า 2 in 1 Camera ครับ ชื่อแม่งเหมือนกาแฟ 2 in 1 3 in 1 เลย <laughs> มันดูตลกนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าคิดง่ายๆเลยนะ มันก็คือตัว Wide Camera ที่อยู่ใน iPhone 16อะครับ มันถูกมาเปลี่ยนชื่อเป็น 2 in 1 Camera นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันเหมือนกันปุ๊บเนี่ย นั่นแปลว่าความละเอียดทุกอย่างเท่ากันนะครับ ก็คือ 48 ล้านพิกเซล เป็น Fusion Camera ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ พอมันมีแค่เลนส์ตัว wide ตัวเดียวเนี่ย นั่นแปลว่า การซูมเนี่ยครับมันจะซูมได้แค่ 1x แล้วก็ 2x เท่านั้นนะครับ 2x เนี่ยก็คือ Digital Zoom นะครับมันไม่ใช่การเปลี่ยนเลนส์นะครับเพราะว่าเจ้าตัว iPhone 16 อะไรพวกนี้ครับ16 ซีรีส์พวกนี้ครับมันจะมีตัว Fusion Camera เนอะก็คือมันจะสามารถที่จะซูม 2 เท่าได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะครับเรื่องของการถ่าย portrait ถ่าย pano ถ่ายวิดีโอ 4K ทุกอย่างได้มาเหมือนกันหมดกับ iPhone 16 เลยนะครับฟีเจอร์พวกนี้เนาะดังนั้นโดยรวมเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกก็คือมันก็คือ iPhone 16 ที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับแค่ตัด Camera Control ทิ้งไปนะครับ Notch เนี่ยมันก็จะไม่ใช่เป็นDynamic Island นะครับจะเป็น Notch ธรรมดาเนาะแล้วก็อันที่เรารู้สึกว่ามันก็ แอบเลี่ยอยู่พอสมควรก็คือมันตัด MagSafe ออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ MagSafe ต่างๆ ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็การชาร์จผ่าน MagSafe เนี่ยก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างน้อยนะครับเขาก็ยังให้ wireless charging นะครับให้รองรับ wireless charging ได้นะครับ แต่ว่ารองรับแค่ประมาณ 7 วัตต์ 7.8 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็น wireless charging แบบเวอร์ชันเก่าของ Apple อะไรอย่างงี้ก็ อ่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเสียบสายอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็พอที่จะอะลุ่มอล่วยกันได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับในเจ้าตัว iPhone 16e ตัวนี้นะครับก็คือมันเป็น iPhone รุ่นแรกเลยครับที่ Apple เนี่ยใส่ตัวโมเด็มของตัวเองเข้ามาในรุ่นที่ชื่อว่า Apple C1 นะครับคือต้องบอกก่อนนะว่าถึงเราจะเห็นได้ว่า Apple เนี่ยผลิตเจ้าตัวSoC ที่ใช้เป็นโปรเซสเซอร์ที่ใช้เป็น GPU ของตัวเองเนี่ยแต่จริงๆแล้วตัวโมเด็มที่ใช้ในการเชื่อมต่อพวก 5G ต่างๆในพวกนี้ครับ ก่อนหน้านี้ Apple ยังไม่สามารถที่จะผลิตใช้เองเป็น in-house development ได้อะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้เนี่ย Apple ต้องไปยืมจมูก Qualcomm นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูข่าว IT ก็จะรู้ว่า Apple กับ Qualcomm เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ คู่รักคู่แค้นอ่ะ คือฟ้องกันไปฟ้องกันมาแบบเล่นสงครามนางงามกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่สุดท้ายแล้ว Apple ยังต้องยืมจมูกของ Qualcomm ดมในการซื้อโมเด็มของ Qualcomm มาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเปิดตัวโมเด็มรุ่นแรกของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็คือตัว Apple C1 นั่นเองนะครับ โดยที่ Apple เนี่ยเคลมเลยว่ามันเป็น 5G โมเด็มที่มันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็มีความประหยัดพลังงานมากๆนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าแค่การเชื่อมต่อ 5G เนี่ยมันกินแบตได้ขนาดนี้หรอ จริงครับ มันเป็นอะไรที่กินพลังงานในโทรศัพท์หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากครับแล้วเนี่ยการที่เราสามารถที่จะทำให้การเชื่อมต่อ 5G เนี่ยมันกินพลังงานน้อยลงได้เนี่ยนั่นแปลว่าระยะเวลาที่สามารถใช้บนแบตเตอรี่ได้นะครับก็จะมีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับไอ้ตรงนี้แหละมันคือจุดที่ Apple เนี่ยเคลมหนักมากนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ เพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าการผลิตโมเด็มสักตัวหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะพวก 5G โมเด็มพวก Cellular Network Modem พวกนี้ครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ยากแล้วก็ใช้เงินเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ compatibility นะครับ หรือว่าความเข้ากันได้กับ Network Operator ต่างๆ ทั่วโลกนะครับ เพราะว่า คือคนอาจจะถ้าใครแบบอายุเยอะๆหน่อยนะครับสักประมาณ 20 กลางๆ ถึง 30 อะไรเงี้ยเราน่าจะทันในยุคที่โทรศัพท์อ่ะมันจะต้องมีหลายโมเดล แล้วในโมเดลครับมันจะมีโมเด็มที่อยู่คนละตัวกัน เช่นสมมุติว่าคุณซื้อโทรศัพท์จากประเทศเนี้ยคุณจะเอาไปใช้อีกประเทศหนึ่งไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวนี้เรื่องนี้มันก็ได้รับการพัฒนาจนปัญหาเนี้ยก็ค่อยๆ หมดไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ว่า ความยากตรงนี้ที่บอกก็คือว่าการที่เราจะการันตีเรื่องของ compatibility หรือว่าความเข้ากันได้กับทุก network operator บนโลกที่ Apple ขายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเขาอาจจะมีการทดสอบไปแล้วแหละว่าเฮ้ยมันน่าจะรองรับในประเทศที่เขาจะขายได้ แต่ว่าการทดสอบกับการใช้งานจริงในหลาย ๆ ครั้งอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ได้ reflect ความเป็นจริง แบบ 100%ขนาดนั้น คือเราเอามาใช้อ่ะเราอาจที่จะเจอปัญหากับเรื่องของ Network ได้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยทั้งฝั่งของ Apple ที่เป็นผู้ผลิตโมเด็มเอง แล้วก็ฝั่งของ Network Operator เจ้านั้นๆ ที่จะต้อง fine tune ให้ตัวโมเด็มกับตัวสัญญาณเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ใช้งานได้แบบ seamless นะครับ อันนี้ก็ อาจจะต้องเป็นการบ้านของ Apple ที่จะต้อง launch ออกมาแล้วก็ลองเอาไปใช้ก่อนคือเขาทดสอบไปประมาณนึงแล้วแหละ ผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะหรอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอใช้งานจริงเนี่ยเราก็น่าจะเห็นปัญหาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของโมเด็มตัวนี้ที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงก็คือว่า performance ของโมเด็มตัวนี้เนี่ยยังเป็นที่กังขาสำหรับผมอยู่ และอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการรองรับ MM Wave นะครับ ซึ่งโมเด็มตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้รองรับ MM Wave เนอะแน่นอนว่าถ้ามันยังไม่รองรับ MM Wave แล้ว iPhone 16 ที่ใช้โมเด็มของ Qualcomm เนี่ยมันรับ MM Wave แล้วอยู่ดีบอกว่าเกิดสมมตินะครับว่าสิ้นปีนี้เนี่ย Apple ออก iPhone 17 ออกมาอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าอ้าวกูไม่รองรับเพราะว่ากูใช้โมเด็มตัวเองอะไรเงี้ยมันก็คงจะแปลกๆนิดนึงนะครับก็ต้องรอดูตรงต่อไปนะครับว่าสิ้นปีนี้ที่จะออกตัว iPhone 17 Series ทั้งยวงเนี่ย Apple จะเลือกใช้โมเด็มของตัวเอง โดยที่มีการพัฒนาเพิ่มเป็น C2 หรือจะยอมตัดเรื่องของ mmWave ออกไป แล้วจะใช้ C1 หรือจะยืมจมูก Qualcomm ดมอีกครั้ง อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอดูกันต่อไปเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นจุด กำเนิดจุดแรกที่สำคัญของฝั่ง Apple นะครับในการสร้างโมเด็มของตัวเองขึ้นมานะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยผมเดาว่าApple เนี่ยอาจจะได้margin จากการขายตัว iPhone มากขึ้นเนาะเพราะว่าชิปเนี่ยมันผลิตแบบ in-house นะครับมันก็จะประหยัดต้นทุนไปได้อยู่แบบพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโดยที่คุณไม่ต้องแบบเป็นนั่งยืมจมูกของ Qualcomm ไปดมอะไรไปมานะครับโอเค พูดเรื่องโมเด็มไปเยอะมากนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายคือว่าแล้ว ไอ iPhone 16e ที่ออกมาเนี่ยมันเหมาะกับใคร ถ้าต้องบอกว่า iPhone 16e นะครับมันคือ iPhone 16 ที่ตัด Camera Control ตัด MagSafe ออก แล้วก็กลับไปใช้ Notch ปกติ ตัดกล้อง Ultra Wide ออกไปนะครับ แล้วคุณลองไปดูราคาครับเทียบกับ iPhone 16 ครับ Apple เนี่ยเปิดราคา iPhone 16e ในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 32,900 บาทครับสำหรับ 128 กิกเนอะแล้วก็34,900 บาทสำหรับ 512 กิกะไบต์นะครับ อันนี้คือตัวท็อปสุดของ iPhone 16e นะครับ และถ้าสมมติว่าเราไปดูราคาของเจ้าตัว iPhone 16 ธรรมดานะครับ ที่มีหน้าจอขนาดเท่ากันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันแชร์กันมาเนี่ย และมีฟีเจอร์มากกว่าด้วยเนี่ย ราคาที่อยู่ในเว็บไซต์ของ Apple นะครับสำหรับ iPhone 16 นะครับ128 GB เนี่ยราคาอยู่ที่ 29,900 บาทตีกลมๆว่า 30,000เนอะแล้วก็ 41,900 บาทสำหรับ 512 GB นะครับ ดังนั้นค่า Premium Add-on ของฟีเจอร์ที่ iPhone 16 มีมากกว่า iPhone 16e เนี่ย ราคาส่วนต่างทุกรุ่นนะครับ จะอยู่ที่ 7,000 บาทในความจุที่เท่ากัน เช่น iPhone 16e 128 GB เทียบกับ iPhone 16 ธรรมดา 128 GB เนี่ย ราคามันจะมีเน็ตต่างกันที่ 7,000 บาทด้วยกันนะครับ ยังไม่นับว่าถ้าสมมุติว่าคุณซื้อผ่านโอเปอเรเตอร์แล้วคุณติดสัญญาเนี่ย ราคามันก็จะถูกลงไปได้อีกนะครับ ทั้งตัว iPhone 16 ธรรมดา แล้วก็ตัว iPhone 16e เนี่ยก็อาจจะถูกลงไปอีก แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโอเปอเรเตอร์เนี่ยจะเล่นโปรโมชั่นได้แรงขนาดไหนด้วยนะครับ ซึ่งถ้าถามส่วนตัวเรานะด้วยมุมมองของราคาที่มันต่างกันเท่านี้นะ เรารู้สึกว่ามันเป็น iPhone ที่มึงเกิดมาทำไมวะ <laughs> แบบเกิดมาทำอะไรอะ่ะ คือถ้ามันเป็นช่วงของไอตัว iPhone SE ตัวล่าสุดก่อนนี้คือผมยังมองว่ามัน make sense เพราะว่าเขาสามารถทำราคาได้ค่อนข้างต่างจากตัวธรรมดาทำให้มันเป็นตัวที่น่าเล่นในราคาที่ประหยัดอะแต่พอมันเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ย ส่วนต่างของมันน่ะกับฟีเจอร์ที่มันตัดทิ้งออกไปอะผมยังรู้สึกว่า เอ้ย กูยอมกัดฟันเพิ่มอีก 7,000น่ะ ไปซื้อ iPhone 16 อ่ะ ดีกว่าปะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็น iPhone ที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะแนะนำให้ใครซื้อสักเท่าไหร่ หรือจริง ๆ แล้วมันเป็น marketing strategy ของ Apple ที่พยายามที่จะขาย iPhone 16หรอโดยการที่สร้างคู่แข่งของตัวเองขึ้นมาเป็น iPhone 16e แล้วก็ดันให้มึงไปซื้อ iPhone 16 ธรรมดาอย่างนี้หรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Apple เนี่ยคิดอะไรอยู่ที่เปิดราคามาเท่านี้เนาะ คือถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยเปิดราคามาสักประมาณ 29,000 เนี่ย อ่ะ ผมคิดว่ามันต่างกันแบบ 7 9,000 10,000เอ้ย ผมว่าอันเนี้ยคืออันที่แบบจุดที่คนอาจจะซื้อ iPhone 16e ก็ได้ ทั้งที่แบบมันตัดฟีเจอร์ฉ่ำๆเลยอะแต่ว่าเฮ้ยแม่งต่างกัน10,000อย่างเงี้ย ทั้งที่แบบยังไม่ต้องรวมส่วนลดอะไรเลยนะ คือแม่งต่างกัน10,000แล้วอะอ่ะ มันก็เป็น iPhone เริ่มต้นที่น่าใช้อะแต่เขาบอกว่า เฮ้ย มันเหลือ 22,900 เทียบกับเท่าไหร่ 29,900อ่ะ ดูสคริปต์ด้วย มันต่างกัน 7,000อ่ะแล้วว่ามันยังไม่เร้าใจมากขนาดนั้นที่มันจะเป็น iPhone ราคาถูกแบบตัวเริ่มต้นน่ะ มันไม่เร้าใจขนาดนั้นก็เลยคิดว่าเป็น iPhone ที่ไม่แนะนำเลยนะครับ ที่คุณจะซื้อเนี่ย ถ้าจะซื้อแนะนำว่าซื้อ iPhone 16 แล้วก็คุณลองไปหาโปรโมชั่นของเครือข่ายดีๆนะครับ ผมว่ามันได้ราคาที่ดีกว่าการไปซื้อ iPhone 16e เนี่ยอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับตัว iPhone 16e ที่เพิ่งออกมาครับ คอมเมนต์ ลงมาคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย